ยงสูงเติบ
ที่สุยมาได้ล่ะ
เอ้ย สาม <laughs> เออนี่แม่ โอ้มันหลุดมือไปทุย ไปทุย เอาตีแม่กันแล้ว อ่ะ0-0เกมใหม่ อ่ะ 0-0แผ่นเก้าบางอย่างคืออะไร โอ้ยตีบ่เถือก มันหลุดติ
เดี๋ยวหรือเปล่า
เดี๋ยวใจ เออมาอีก
เดี๋ยว
ตีเลย
เดี๋ยว
สองคนนะ ไปทุย ไปทุย ไปทุยเขาดีเด้โอ้นั่งตี นั่งตีก็ได้นอนตีก็ได้แล้วนอนตีก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยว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 ยัง เจนี่เกาหลาน่ะ ยัน ตีได้ อย่าออกสองเด้อเอาลูกเดียวพอ
โอ้ย
เอาเข้าไปหาแกนนะ
มันถอยหลังมันได้ไงวะ
<laughs> มันเฉียดหัว เอออ้าวนำไป
นี่เราจะ3 เม็ดสิ
สามแล้ว
ยอดเม็ดเนี่ย
เหมือนละ
โดนทุกเม็ดเนี่ย
เจ้าตีแล้วนะนายตีตาแต้มมันนะ เจ้าเขาโอ้เขาไปนั่นเห็นว่านั่นนะมันค่อยตีบ่ถึกไหม วนข้าม เอ๊ะ เขาพิมพ์มึงไหน <laughs> เอานะตีรับสามหวานเขาสาม
โอ้ย
<laughs> มันยังจะเข้ากันนี่เข้าไปได้ปะ อ่ะ 3-0
อะไร
ถอยหลังเนาะนี่แล้วครับ <laughs> เข้าดีแล้วปะเนี่ย มึงเนี่ยตีว่าเถียวกัน ต้องยัง บ่ต้องนั่งตีเลย เขาวันเปียงลูกซื้อ
ไปไปไป
เออ ก็เป็นสีมาหลุดมือมา เออนี่ไหม โอ้มันหลุดมือ สอทอ เดี๋ยวพ่อพาไปใส่จุ่มน้ำก่อนนะ5 3 4 5ตกใจตกใจแล้วอันตกใจแล้วสอทอสวนเลย โอ้น่ะป้อมเขาได้เสยปะ
เหมือนกันตึง
เจ้าเออจอสอโอ้ ออกคูแล้วจะไปนี่ เรียบร้อย
โอ้ย
เสียงยัง
ไม่ออก
ตึงว่ะ
ไม่ออกแล้วป๋าหรอออกแล้วสวยเลย
หมดแล้ววะ เดี๋ยว
เหลือใบเดียวเจน
เออที สองแต้มสองแต้ม
เยอะแล้ว
พอเลี้ยใจล้วน ผมก็ได้ตีเนี่ยแล้วโอ้ตีตีตี เปลี่ยนเปลี่ยน ตีรับสอง
จะไปตีตั้งสามถูก
แมน รับสองอยู่ครับ
ตีรับสองตีรับสอง
จอดรับสาม
เฮ้ยไปเลยเลยเลย
นิดเดียวนิดเดียว
นั่นเดียว
รับสอง
อ้าวสอง
สองแต้มสอง
สองเป็นห้า
น้องเต็มที่
5-0 5-0เอวว่ะ
โอ้
สวยมากสอทโอ้ยน้อยเดียวว่ะ สกิดนะ
อ้าว
<laughs> ก็เปลี่ยนเฉยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน
เอานั่นเราด้วยเอานั่นเราด้วย เปลี่ยนเปลี่ยน
เออมองมาเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยน โอ้ยมันคือขาดไก่แท้
มันเด่นขึ้นเลย
เอาซะนะ อ้าว
ดวงกันเลย
โอ้ย บดถือกวะนี่แม่ ตีได้ตีได้ ตกใส่ตูดยังบ่ถือกอยู่ นี่เนาะ
ตกใส่ตูดยังบ่ถือกอยู่
นี่เนาะ ไปเลยลูกอัน
มันจะไปกิ๊กของตัว
เออเหลือสองไม่ใช่ปัญหาดอกคันเหลือสองตอนนี้ว่าเหลือ สอทอเลยกี่ลูก
ผมหมดแล้วครับ
เออ เอาเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนอยู่
เอาหรือบ้างเอาแต่
<laughs>
ตีฝาดีกว่าเอ้ย
เออ
ก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยไปดิอยู่เลยมาเนี่ย
เดี๋ยวคลิปกัน โอ้ยเข่ามาซะนะสัน เข่าพิงแห้งๆเติบ
คือปตี ตีเปลี่ยน
เอาตีได้ตีได้
ตีเปลี่ยนตีรับสองแล้ว
ตี ตีตีได้
เดี๋ยวพักกันมาแล้วกัน
นี่ บ่ออกแล้ว1-5ตีพลาดตั้งสองลูก อ่ะ 1-5โอ้มึงนี่พันเข่าดีป่ะมึงนี่พันเข่าดีไป
ต้องเป็นแล้ว
เออ 1-5
แต่เมื่อหาที่ก็ยังพอไก่เคียงก็บ้าง
1-5เออเอาตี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 หน่อยเดียวอะ เจ้าให้ตีขามบ่นี่ คันขามถือแกนคันบ่ถึงบ่ถือ เอาเม็ดเลยสนเอาโอ้ยขาม
โดนติดเนาะสวยมาก
โอ้ขาม
ไปสองแล้วไปสามแล้ว
3-1ได้เปรียบแล้วอ่ะ
โอ้ยหามือหลุดมือ
ตีได้ด้วยนะ เหลือ3 3กับ4ตีได้อ่ะ
เอาเลย
ถ้าจอดมาเดือดร้อนเลยนะ
ทีหลังอย่าไปติดนะแล้วแกนมันออก
นั่นไง นั่นไง ครับมันนิ่มๆนะนิ่มๆ เอาอันนี้ของเขาตัวนี้ เปลี่ยน แม่รับสอง รับสอง
เนี่ยตรงนี้นะ
ตามบอกเห็นบอกเห็นไปเลย
เอาฮะ เอาได้อีกอะ ตีรับสองตลอดอะ
เอ้ย
รับสามมานี่
สาม
นักไก่จะตีรับสามนะไปเข้าให้ตี ว้าว
มันหลอดอยู่เป็นเดียว
เออลูกเจ้าเหลียลูก
เหลือเพียงเดียวเลย
โอ้โหเอาตาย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  ต้องตรงแกนเท่านั้นเลยนะ ตรงแกนเท่านั้นเออ หาแกนขยับเป็นของเขาหมด ดูดีๆนะครับ ไม่ธรรมดา สุดยอดสุดยอดหลังนี่6 6 เท่านั้น6-1 6-2เปลี่ยนมั้ง โอ้ย มันคือว่าเป็นตะเปลี่ยนธนาไก โอ้เปลี่ยนนี่
เปลี่ยนป่าวะ
เปลี่ยนลูกนี่ลูกล่างได้ เปลี่ยน ใจเย็นไปก่อน เออเขาตะมุนทั้งแกนตัว ตะมุนทั้งแกน เปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนนี่
เปลี่ยน
บอกเลยปะ
ยัง
อย่ามาสนเจ้าของเด้อโอ้สนอีหลีนะ แต้มเดียวหรือสองแต้ม เดี๋ยวก่อน
แต้มเดียวพอเอา
อ่ะโอเค
เปลี่ยนเลย
พี่ก็เปลี่ยนสิ
อ้าว
แจ๋วเลย
เรียบร้อย
ลองไปหมดแล้ว
เต็มเต็มเอ้ยนิดเดียวอ่ะนิดเดียวนิดเดียว รางเมื่อกี้โดน3 เมตรเลยอ่ะรางนี้พลาด2 เมตร เอาเมื่อไรตีนั่น เอาอย่างวะคือเหมือนไว้แต่ว่า คือเหมือนไว้แต่ โอ้ย ถือว่า
เจ๊แกนกับไปแบบ
สองอยู่ วันตีตีตีรับสาม นี่ ตีตรงนี้
มาแรงอ่ะเต็ม
ตีรับสามเลย
โอ้ย
ยงสูงเติบ
จีสุยมาได้ล่ะ
เอ้ย สาม สุดยอดเลย9-1 9-1เรียบร้อย เรียบร้อย เป็นทีของเราแล้วทีเนี้ย ปวดตกใจ พ่อใหญ่ทุยทีมเจ้าจะพ่อใหญ่ทุยตี
ไม่ได้เอาเดี๋ยวนะ
เปลี่ยนมั้งเปลี่ยน ผมว่าเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนวะ
เออเอา ตี
เออ
เจ้าเอาว่าเกม
แบบตึงเลยอ่ะ
อย่าไปคู่กันนะ เดี๋ยวพวกอย่าไปคู่กันนะ
ถือลูกได้ถือแก้งก็ได้ อ้าไปยังพุ่น
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย เอาตีแม่ก็ได้เอา สิตีเหลี่ยมมันไปหาแกนปั๊บขยับออกเขาง่ายๆ
เจอแต่สองคนก็เลี้ยวกว่าสามเนาะเร็วกว่าเยอะ
เลี้ยว มันยัง
เตรียมเดียวเดี๋ยวบ่
เกม